ฮะ ข้อที่1ครับข้อที่1ข้อนี้ชื่อว่า Building Bonus ครับ นะครับ Building Bonus Building Bonus จ่ายยังไง นะครับ อันนี้เป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการ building ก็เหมือนให้ พวกเราได้เตรียมทีมนะครับ ต้องบอกว่าคนที่เขียนแผนเนี่ยเข้าใจธรรมชาติของการทำงานมากๆเลย นะครับว่าคนที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยยังไม่มีทีม นะครับ ก็ให้คุณเตรียมทีมก่อนนะครับให้คุณมีรายได้จากข้อที่1นะครับเพื่อเอาไว้จับจ่ายใช้สอยได้ นะครับอันที่จริงแล้ว moomall ก็ไม่ได้ไปเพิ่มภาระอะไรให้กับ นักธุรกิจหรือสมาชิกเลย นะครับหรือผู้บริโภคเลยเป็นการเอารายจ่ายที่ต้องจ่ายทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ มาเป็นทุนในเรื่องของการ ทำธุรกิจแล้วก็ได้รายได้กลับมาทีนี้เรามาดูได้รายได้กลับมาได้ยังไง ข้อที่1 building นะครับ ก็คือตัวเรา นะครับ ตัวเรา เริ่มต้น ให้เรานะครับ ซื้อสินค้า120 MP นะครับ MP ก็ย่อมาจาก Mu Point หรือเป็นคะแนน ที่เราได้มาจากการซื้อสินค้า นะครับ120 MP นะครับก็จะเท่ากับ 1,000 ถึง 5,000 บาท โดยประมาณ แล้วแต่นะครับราคาของสินค้าแล้วแต่ นะครับผู้ประกอบการสินค้าและบริการนั้นให้ GP มาเท่าไหร่นะครับ GP ก็คือ Gross Profit นะครับให้มาเท่าไหร่ก็จะคิดมาเป็น MP นะครับแต่โดยประมาณแล้วก็ 1,000 ถึง 5,000 บาท หลังจากที่ เราซื้อสินค้า 120 MP แล้ว นะครับเราจะได้เป็น ตำแหน่ง Junior Pacer หรือ JP นะครับตัวเราเป็นตำแหน่ง JP แล้วนะครับเราก็ไปแนะนำเพื่อน นะครับ ก็คือนาย A นาย A มาสมัครกับ moomall นะครับ การสมัครมี2แบบก็คือสมัครเป็น User กับสมัครเป็น Pacer นะครับเมื่อนาย A สมัครเป็น Pacer แล้ว นะครับนาย A ก็ทำเหมือนเราเลย นะครับ ซื้อสินค้า120 MP นะครับนาย A ก็จะเป็นตำแหน่ง Junior Pacer นะครับเมื่อนาย A ซื้อสินค้า120แล้ว นะครับ moomall ก็จะจ่ายให้เรา 40% นะครับ 40% ของ MP ที่ซื้อ นะครับ ทีนี้เรามาดู นะครับ 1 MP เท่ากับนะครับ 4.35 บาท 1 MP เท่ากับ 4.35 บาท นาย A ซื้อ 120 MP moomall จ่ายให้เรา 40% เราก็เอา 40 คูณ 120 คูณด้วย 4.35 นะครับ ออกมาเป็นเงิน นะครับ200กับ8บาทจุด8สตางค์ นะครับ อันนี้เป็นเงินคืนกลับมาให้เรา เราไปแนะนำคนที่2นะครับ ชื่อว่านาย B นะครับนาย B ก็ทำเหมือนเราเลย ซื้อสินค้า 120 MP นาย B ก็จะเป็นตำแหน่ง JP คือ Junior Pacer เหมือนเรา นะครับ คนที่2บริษัท จะจ่ายให้ 50% นะครับ 50% ก็เหมือนเดิมก็คือคูณ 120 คูณด้วย 4.35 ก็คิดเป็นเงิน 261 บาท คนที่2นะครับ คนที่3ชื่อว่านาย C นะครับนาย C ซื้อสินค้า 120 MP เท่ากัน นาย C ก็จะเป็นตำแหน่ง Junior Pacer นะครับ คนที่3 moomall จะจ่ายให้เรา 60% นะครับเราก็คูณ นะครับ120 คูณด้วย 4.35 เป็นเงิน 313 บาทจุด2สตางค์ นะครับ3คน และนะครับคนที่4นะครับเป็นต้นไป moomall จะจ่ายให้เรา 60% นะครับ4 5 6 7 8 9 กี่คนก็ได้ไม่จำกัดจำนวน 60% ทุกคนตั้งแต่คนที่3เป็นต้นไปนะครับ อันนี้คือ เราเป็นตำแหน่ง Junior Pacer นะครับ และเมื่อเรา นะครับ แนะนำครบ5คน ครับ ครบ 5 คน ก็คือ นาย A B C นาย E กับนาย F นะครับ ซื้อสินค้า 120 MP ซื้อสินค้าครบ 120 MP เช่นเดียวกัน นาย D ก็เป็นตำแหน่ง Junior Pacer นาย F ก็จะเป็นตำแหน่ง Junior Pacer moomall ก็คิดให้เราที่ 60% 60% นะครับ เมื่อเราแนะนำได้ครบ JP ครบ 5 คนนะครับ 5 คน เราจะถูกปรับตำแหน่งเป็นนะครับ เป็นตำแหน่ง Senior Pacer ก็คือ SP ทันทีนะครับ เราจะเป็นตำแหน่ง SP ทันที ทีนี้เมื่อเราเป็นตำแหน่ง SP แล้วนะครับ เพื่อนเราก็คือ A B C D E F นะครับ เขาก็ต้องการมีรายได้เหมือนเรา เขาก็ไปแนะนำเพื่อนของเขานะครับ จะแนะนำกี่คนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ใน 1 ใน 2 ใน 3 ใน 4 นะครับ ที่เขาไปแนะนำ เมื่อแนะนำแล้วเกิดการซื้อสินค้า 120 MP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  นะครับ ทุกคนก็จะเป็นตำแหน่ง Junior Pacer เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อการสั่งซื้อเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้น และนายหนึ่งไปแนะนำต่อนะครับ ไปแนะนำต่อนะครับ เป็นกอไก่กับขอไข่นะครับ เกิดการซื้อ 120 MP 120 MP นะครับ จะแนะนำกี่คนก็ได้ไม่จำกัดจำนวน ตรงเนี้ยนะครับ moomall จะจ่ายให้เราเพิ่มขึ้นจากนะครับ ตั้งแต่เจนที่ 2 3 4 เรื่อยลงไปนะครับ อีก 15% Infinity ลงไปนะครับ จะจ่ายให้เรา 15% ก็คือเอามูลค่านะครับ เอามูลค่าของการสั่งซื้อทั้งหมดนะครับ คูณ 15% คูณด้วยนะครับ 4.35 ก็จะเป็นเงินคืนกลับไปให้กับตัวเรานะครับ คือเราจะเป็นตำแหน่ง SP นะครับ ทีนี้ เราจะปรับเป็น ตำแหน่ง EP ได้ยังไง นะครับ ตำแหน่ง EP เราก็ไปช่วยเพื่อนเรา นะครับ ให้ครบ3คน นะครับให้ครบ3สายก็คือ สมมตินาย F นะครับแนะนำครบ5คน นาย F จะถูกปรับเป็น ตำแหน่ง SP ก็คือนาย F คือคนที่1นะครับ ต่อไป นาย D นะครับ ไปแนะนำนายกบ นะครับ แนะนำได้แค่คนเดียวแต่บังเอิญว่านายกบเก่งมากนะครับ ไปแนะนำได้ครบ5คนก่อน นะครับ5คนก่อน นายดีนะครับ ทุกคนซื้อ120เป็นตำแหน่ง JP ก็คือ Junior Pacer หมดเลย นะครับ เป็นตำแหน่ง Junior Pacer หมดเลยนายกบก็จะถูก นะครับ จากตัวเองเป็นตำแหน่ง JP ก็เป็น ตำแหน่ง SP นะครับนายกบก็จะเป็น คนที่2นะครับในสายงานนี้ และนาย B สมมตินาย B ไปแนะนำ นายเขียด นะครับแนะนำนายเขียด นายเขียดไปแนะนำ นายอึ่ง นะครับบังเอิญว่านายอึ่ง เก่งมาก นะครับ แนะนำเพื่อนได้ครบ5คนก่อน นะครับ นายเขียดกับนายบี นะครับทุกคนเป็น JP หมดเลย ก็คือซื้อครบ120 MP นายอื่นก็เป็น JP นะครับ นายอื่นจะถูกปรับเป็น ตำแหน่ง SP ก็คือ Senior Pacer นะครับเป็นคนที่3เห็นไหมครับ เมื่อเรามี นะครับเราไปช่วย นะครับทีมงานของเราที่อยู่ชั้นไหนก็ได้ นะครับครบ3สายงานก็คือ สายงาน ของนาย F เป็นสายงานที่1สายงาน นะครับนายกบเป็นสายงานที่2สายงานนายอื่นเป็นสายงานที่3นะครับปรับขึ้นมาเป็นตำแหน่ง SP นะครับเราก็จะปรับขึ้นเป็นตำแหน่ง EP นะครับคือ Executive Pacer โดยอัตโนมัติคือเราสร้างครบ3สายงานก็คือ1 2 3ครบ3สายงาน นะครับเมื่อเราทำครบ3สายงานนี้แล้ว นะครับ เราจะได้อะไรนะครับ moomall จะจ่ายให้เราจากตรงนี้นะครับ ที่อยู่ใต้สายงาน SP เนี่ยนะครับ จะแนะนำไปกี่คนก็ได้นะครับ เป็นตำแหน่ง JP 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 นะครับ ตรงเนี้ย moomall จะจ่ายให้เราอีก 25% นะครับ ของ ยอดของการ สั่งซื้อ เป็นตำแหน่ง JP ทั้งหมดเลย นะครับ 25% ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมาก อันนี้เป็นแผนรายได้ในข้อที่ 1 ผมไปแบบช้าๆให้ทุกคนเข้าใจนะครับ แล้วก็จะทำคลิป นะครับทีละข้อทีละข้อไปแบบนี้นะครับ ให้ท่านติดตามในคลิปถัดไปในข้อนะครับที่ 2 ในคลิปถัดไปได้ นะครับสำหรับข้อที่ 1 นะครับ ที่ชื่อว่า Building Bonus นะครับ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปที่ 2 นะครับ เป็นรายได้ของ Sharing Bonus ครับ